โย่ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กับผมเดอะนอสเหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้ก็มาอยู่ใน Skibidi Tower Defense นะครับผม ในวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับที่จะมาถึงนะ ในวันที่ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม นะครับผม ซึ่งในวันนั้นนะครับจะเป็นวันที่อัปเดตเจมแดงจะมาถึงนะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนกล่องใหม่นะ จากเจมแดงเก่านะครับที่มีเจ้าตัว The Knight แล้วก็ Cinema Titan นะครับผมเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่นะ ซึ่งกล่องใหม่ในเจมแดงนะครับก็จะมีอยู่ราวๆประมาณ สี่ ตัวนะครับผมที่จะมาในอัปเดตครั้งหน้านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมตัวแรกนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเอาภาพแปะไปเลยนะ นี่เลยนะครับผมเจ้าตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Astro Large ที วี Man นะครับผมโดยตัวนี้นะครับอ้างอิงจากจักรวาลของ Skibidi Toilet นะครับผม อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เลยนะ โดยรูปร่างและลักษณะของเขานะครับผมก็จะเหมือนเจ้าตัว Large ที วี Man เลยนะ แต่รูปร่างและลักษณะของเขานะครับก็จะเหมือนเจ้าตัว Roblox เลยนะ มีความเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดเด่นที่สำคัญสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนั่นก็คือตรงแขนของเขาเลยนะ ที่เป็นแขน Astro นะครับผมสองข้างนะอยู่ข้างหลังนะครับผมอ่านี่เลยคือตัวแรกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมเดาเลยว่าตัวนี้นะครับอาจจะมีแนวโน้มนะครับที่เป็นระดับ mythic นะครับผมสำหรับเจ้าตัว Astro Large ที วี Man นะครับผมโอเค ตัวต่อไปนะครับตัวที่สองนะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเอาภาพแปะไปเลยนะ นี่เลยเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ Upgrade Structure Camera Woman นะครับตัวนี้นะครับก็มาจากซีรีส์ของ Skibidi Toilet เหมือนกันนะใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับจะมีภาพอยู่ด้วยกันประมาณ สอง ภาพนะครับโดยภาพที่หนึ่งนะครับจะเป็นภาพธรรมดานะครับผมแล้วก็ภาพที่สองนะก็จะเป็นรูปร่างที่แบบว่าทำการเปิดแขนออกมานะครับผมสี่ข้างนะเป็นแขนปืนลำแสงนะครับออกมานะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเอาภาพที่สองแปะไปเลยนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้เลยดูจากรูปร่างของเธอนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่ดูดิโอ้โหมีสี่แขนออกมาแล้วครับแล้วก็ถือไม้ Plunger นะครับผมเป็น Plunger มีหนามนะโดยรูปร่างนี้นะครับอาจจะเป็นแบบว่าต้องกด skill นะถึงจะใช้งานได้นะครับผมเหมือนแบบว่ากด skill แล้วนะครับเขาจะทำการยิงเลเซอร์นะเป็นอย่างนี้เลยนะอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเดาเลยนะครับว่าเป็นตัว mythic แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับ Upgrade Structure Camera Woman นะครับผมโอเคผ่านไปแล้วนะครับผมสองตัวแล้วนะมาเข้าสู่ตัวที่สามนะครับผมก่อนที่เราจะไปตัวที่สามนะครับผมขอฝากสปอนเซอร์แป๊บหนึ่งนะครับกับร้าน Kawip shop นะครับผมในตอนนี้นะครับร้าน Kawip shop นะก็มีระบบเติม Robux นะครับผมใน ไอ ดี Pass นะครับแล้วก็ gift game pass นะครับและอันสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือระบบรับฟาร์มในด่านต่างๆนะพวก map ชื่อดังนะครับผมหลากหลายนะครับอ่ามีแค่นี้นะครับถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเพจเลยนะครับผมหรือคลิกลิงก์ในใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับผมมีแค่นี้นะครับโอเคกลับเข้าสู่เนื้อหาเหมือนเดิมนะครับผมตัวที่สามนะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยแปะไปเลยนะครับผม ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Detaining Core Arm Upgrade Titan Camera Man นะครับผม หรือเรียกสั้นๆว่า Astro Titan Camera Man นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับทำไมผมถึงเรียกชื่อมันว่า Detaining Core Arm นะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับชื่อมันจะไปซ้ำกับเจ้าตัวนี้เลย ตัวแดงนะครับผมที่มีชื่อว่า Astro Titan Camera Man นะครับตัวระดับ Mythic นะ โอเค โดยรูปร่างของเขานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Astro Titan Camera Man นะครับจะมีรูปร่างเหมือนเจ้าตัว Upgrade Titan Camera Man นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับนั่นก็คือแขนของเขานะครับที่เปลี่ยนไปนะ แล้วก็บริเวณปืนนะครับผมติดบริเวณไหล่นะ ก็เปลี่ยนไปนะครับเป็นปืนเลเซอร์ขนาดใหญ่นะครับผมอ่า นี่เลยแล้วก็บริเวณส่วนข้างล่างนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าโมเดลของเขานะครับผมก็จะดูเล็กลงนะครับผมเหมือนเจ้าตัว Cameraman ทั่วไปเลยนะ ที่มาในยุคหลังๆนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีความบวมนิดนึงนะครับเป็นสไตล์ของเจ้าตัว Titan Cameraman นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมเดาเลยนะครับว่าเป็นตัวระดับ Godly แน่นอนนะครับผมโอเค มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Astro Titan Cameraman นะครับผมโอเค ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมเอาภาพแปะไปเลยนะครับ นี่เลยตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว Toilet ตัวเดียวนะครับผมที่มาใน spoil ครั้งนี้นะ หลายคนนะครับก็ตั้งตารอคอยนะครับมานานว่าตัวนี้นะครับจะมาเมื่อไหร่นะครับและในอัปเดตหน้านะครับเขาจะถูกนำมาเป็น unit หรือศัตรูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมขึ้นอยู่กับแอดมินของเกมนี้นะแต่สิ่งที่ผมรู้นะครับของตัวนี้นะครับนั่นก็คือตัวนี้นะครับก็มีคลิปเสียงเป็นของตัวเองนะ ซึ่งคลิปเสียงของเจ้าตัวอัปเกรด ดี เจ Toilet นะครับผมก็จะมีความยาวประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ฟังกันเลยนะครับ ยาวประมาณหนึ่งนาทีนะ อ่า เดี๋ยวเปิดให้เลยนะครับผม โอเค นี่เลยนะครับผมเสียงของเจ้าตัว ดี เจ Toilet นะครับ นี่เลยเป็นคลิปเสียงแบบว่ายาวเต็มๆหนึ่งนาทีนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าฟังแล้วเพลินจริงๆเลยนะสำหรับเพลงนี้นะครับผม อ่า เหมือนว่า unit ตัวนี้นะครับผมจะมีเพลงเป็นของตัวเองนะ เหมือนกับเจ้าตัว Sinister เลยนะครับผม ก็สรุปเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับโอกาสที่จะเป็น Cosmic นะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะ และตัวนี้นะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะเป็นบอสได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวอัปเกรด ดี เจ Toilet นะ และ unit ตัวนี้นะครับเราก็ยังไม่ทราบว่าตัวนี้นะครับอยู่ในระดับอะไรนะ อาจจะเป็น Exclusive ก็ได้นะครับ หรือระดับ Cosmic ก็ได้นะครับผมแต่แอดมินก็พยายามบ่ายเบี่ยงนะ อ่า นี่คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเจมแดงทั้งหมดนะครับ สี่ ตัวที่มาใน spoil ครั้งนี้นะครับผม โอเค หลังจากผ่านไป สี่ ตัวแล้วนะครับ ในส่วนต่อไปนะ นั่นก็คือ buff nerf unit นะครับผมที่บอกเลยว่ามีการปรับแค่ หนึ่ง ตัวนะครับในอัปเดตหน้านะ โดย unit ที่ถูก buff นะครับสำหรับอัปเดตหน้านะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัวชิปคอกแมนอีกแล้วนะครับ โอ้โห ตัวนี้นะครับก็ถูกปรับมาแล้วนะ สอง รอบแล้วนะครับผม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองนะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้
อันนี้นะครับก็มารอบที่ สาม แล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าการปรับรอบที่ สาม นะครับ มันจะส่งผลดีขนาดไหนนะ หรืออาจจะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับรอบที่แล้วนะครับผมที่เป็นแบบว่าเพิ่มแค่ damage นะครับ แต่ไม่เพิ่มรูปแบบการโจมตีเลย โอ้โห ต้องไปดูกันเอาเองนะครับในอัปเดตหน้านะ อาจจะมีแบบว่า passive ตัวใหม่นะครับผมหรือ skill ที่แบบว่า rework นะครับอ่าหรือรูปแบบการโจมตีนะครับผมที่ถูก rework นะครับผมจะโจมตีเดี่ยวนะ เป็น splash หรือไม่ก็ เอ โอ อี นะครับผมอ่านี่เลยนะครับผม unit ที่ถูกปรับนะครับในอัปเดตหน้านะ โอเค น่าจะมีข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับทั้งหมดนี้นะ อ่า ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง The NOTS นะ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ